นะคะ โอเคลำดับถัดไปจะเป็นรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลนี้นะคะจะได้ถ่ายแบบลงนิตยสาร I Can ค่ะและแสดงหนังสั้นร่วมกับชมรม I Can Do It และปาล์มสุขสำนักพิมพ์ด้วยนะคะโอ้ยฉันรู้สึกอยากได้รางวัลนี้บ้างจังเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะผู้เชิญมงกุฎนะคะเป็นท่าน ผู้เชิญมงกุฎนะคะน้องโอมค่ะ Miss Bread Ottawa Award สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะผู้เชิญสายสะพายนะคะน้องแก้วตาค่ะ Miss Bread Ottawa สองพันยี่สิบ ค่ะแล้วก็ Gift Voucher นะคะ แอล เอ็ม Plus นะคะจากน้องอาร์มนะคะ Top สิบห้า Miss แอล จี บี ที Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณณัฐดนัยใหม่ซ้อนค่ะผู้ช่วยบรรณาธิการสำนักงานข่าวออนไลน์ช่องแปดค่ะเป็นผู้มอบมงกุฎค่ะและคุณณัฐกรภูลนาคธนดลเป็นผู้มอบสายสะพายค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะครบแล้วนะคะโอเค และผู้ที่ได้รับรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนได้แก่ คุณทินวัฒน์ชินตายค่ะ สองรางวัลซ้อนแล้วนะคะขอปรบมือให้เธออีกครั้งหนึ่งค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ การันตีด้วยสามสายสะพายนะคะ เหมาะสมกับตำแหน่งมากๆเลยค่ะ ค่ะและอีกหนึ่งรางวัลนะคะเป็น Gift Voucher นะคะ แอล เอ็ม Plus Clinic ค่ะมอบความปังให้มูลค่า ห้าพัน บาทค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะขอบคุณคุณณัฐกรนะคะคุณณัฐดนัยนะคะแล้วก็สาวๆของเรานะคะที่มาร่วมเชิญรางวัลนะคะและขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนด้วยนะคะเชิญรางวัลแบบปังมากนะคะเสื้อผ้าหน้าผมหลุดกันเลยที